โรงเรียนหาดทรายทอง ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลเกาะสุกร อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่เกาะ ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีเขตพื้นที่บริการโรงเรียนจำนวน 4 หมู่บ้าน ได้แก่ 1. บ้านเสียมไหม 2. บ้านแหลม 3. บ้านทุ่ง และ 4. บ้านหาดทรายทอง
ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 139 คน ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 7 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 86 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 46 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 15 คน
ปัจจุบันโรงเรียนหาดทรายทอง บริหารงานโดย นายอนุแสนใจจ้อง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหาดทรายทอง โดยมีหลักการบริหารงานโรงเรียนแบ่งเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวสรวดีจำปา หัวหน้าฝ่ายวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล นายชาตรีเหมนะ หัวหน้าฝ่ายบุคลากร กลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสาวเรวดีหมื่นศรี หัวหน้าฝ่ายงบประมาณ
กลุ่มบริหารงานทั่วไป นางสาวศศิรัตน์ เพ็งผอม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป การนิเทศติดตามแบบบูรณาการ การดำเนินงานตามนโยบายต้นสังกัด และการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนหาดทรายทองได้ดำเนินการดังนี้ 1. การจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษารัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียน เช่น โครงการธนาคารปูม้า นักเรียนได้เรียนรู้การอนุรักษ์หรือการเพิ่มปริมาณปูม้ากลับคืนสู่ธรรมชาติ และได้มีหน่วยงานภายนอกเข้ามาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล 2. โครงการมัคคุเทศก์ท้องถิ่น นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะด้านภาษาทั้ง 4 ด้าน ในการแนะนำสถานที่สำคัญในท้องถิ่นของตน และยังปลูกฝังให้นักเรียนเป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน 2. การแก้ปัญหาการถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียน การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ครูได้ดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลในด้านการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น เพื่อจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน 3. การพัฒนาหลักสูตรที่เน้นสมรรถนะ ครูร่วมกันจัดทำหลักสูตรที่เน้นสมรรถนะแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ พัฒนาสมรรถนะที่จำเป็นเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต การแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน และสร้างประโยชน์ต่อสังคม ให้ผู้เรียนรู้เท่าทัน และสามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้ 4. การพัฒนาการสอนมีสื่อนวัตกรรม ครูผู้สอนสร้างสื่อนวัตกรรมที่เร้าความสนใจของผู้เรียน เพื่อพัฒนาการสอนประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง โดยเน้นการมีส่วนร่วม 5. การจัดการเรียนรู้ระดับประถมวัย ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้สื่อที่หลากหลาย เน้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง 6. การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นการเรียนรู้แบบปฏิบัติจริง และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ 7. การจัดการเรียนรู้ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น และการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ โรงเรียนได้เชิญปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติและสร้างชิ้นงานเป็นของตนเอง เช่น โครงการธนาคารปูม้า โครงการมัคคุเทศก์ท้องถิ่น 8. การนำผล RT NT O-NET หรือผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอื่น สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้จัดประชุมวางแผนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ RT NT และ O-NET โดยการนำข้อสอบแต่ละปีมาวิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัด และให้นักเรียนฝึกทำข้อสอบในแต่ละปี โดยทำซ้ำหลาย ๆ ครั้ง พร้อมทั้งเฉลย และอธิบายเนื้อหาเพิ่มเติม 9. การดำเนินงานนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้ประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา และแต่งตั้งคำสั่งให้ผู้ที่รับผิดชอบการนิเทศภายใน ดำเนินการนิเทศติดตามการสอนของครู ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 10. การดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้ประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อศึกษามาตรฐานคุณภาพการศึกษาในแต่ละตัวชี้วัด และจัดเตรียมเอกสารและข้อมูลเพื่อรองรับการประเมิน 11. การใช้สื่อเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ ครูดำเนินการสร้างสื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โปรแกรมต่างๆในการสร้างสื่อเพื่อให้เหมาะสม โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน 12. โรงเรียนสะอาดปลอดภัย ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินงานดังนี้ 1. ตรวจสอบโครงสร้างและส่วนประกอบของอาคารอย่างสม่ำเสมอ และซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย 2. แต่งตั้งครูเวรประจำวันคอยควบคุมกำกับติดตามดูแลนักเรียนและรักษาความปลอดภัยตลอดทั้งวัน 3. รักษาความสะอาดของโรงเรียนโดยรอบอย่างสม่ำเสมอ 4. จัดให้มีการอยู่เวรรักษาสถานที่ราชการ โรงเรียนหาดทรายทอง เป็นโรงเรียนสแตนด์อโลนที่ให้ความสำคัญกับนักเรียน โดยการติดตามนักเรียนที่ตกหล่นให้เข้าสู่ระบบการศึกษา โดยให้โอกาสกับนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัย